มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับทีมสงขลา FC นะครับที่สนามเทพหัสดินเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2555 ที่ผ่านมานี่เอง ต้องบอกว่านี่คือฟุตบอลรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับสาวกกิเลนผยองของเราก็เลยมาให้กำลังใจนักเตะแบบหนาแน่นเลยละฮะ เรียกว่าถ้าเกิดใครเดินมาที่สนามเทพหัสดินช่วงเวลา 15 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาเนี่ยจะเจอสีแดงพรึบไปหมดเลยละครับ แต่ว่ากองเชียร์ทีมสงขลา FC เองก็มาเยอะเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิต กองเชียร์ที่เดินทางเป็นพันกว่ากิโลอย่างสงขลา FC นะครับที่เขาตามให้กำลังใจทีมรักแม่ก็น่ารักทั้งคู่เลยละครับสำหรับกองเชียร์ทั้งสองสโมสรฮะ โจทย์ของทีมเมืองทองของเราในวันนี้นะครับก็คือต้องผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศให้ได้นะฮะ หลังจากที่ถ้วยฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนั้นพลาดท่าให้กับทีมบุรีรัมย์ PEA ไปแล้วนะฮะ เส้นทางและก็โควต้าของถ้วยเอเชียจึงเหลืออยู่แค่ถ้วย FA ครับถ้วยนี้แหละครับ
ครับแฟนบอลของสงขลา FC ครับแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางค่อนข้างไกลนะครับมาสู่
ผู้เล่นของทีมเมืองทองประกอบไปด้วยณัฐพรพันฤทธิ์นะครับกวินธรรมสัจจานันท์ภานุพงษ์วงศา ดาโนเซียกา วิรวุฒิกาเหยี่ยมนฤพลอารมณ์สวะพิชิตพงษ์เฉยฉิวปิยพลบรรเทาดัสกรทองเหลาธีรศิลป์แดงดาและก็ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดในช่วงนี้นะฮะร็อบบี้เลือกใช้ผู้เล่นดาวรุ่ง2คนนฤพลอารมณ์สวะและก็ปิยพลบรรเทาในการประคองเกมริมเส้นซ้ายขวาครับ แล้วก็เริ่มเกมขึ้นมาเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นนะครับนี่ฮะเป็นสงขลา FC ครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะโอ้โหช็อกกองเชียร์ทั้งสนามเลยล่ะครับ เป็นมาเล็กยาวาหามนะครับโอ้โหดูฮะกองเชียร์สงขลาดีใจแบบสะใจเลยล่ะครับไม่ถึง1นาทีฮะ นี่ครับโอ้คุณผู้ชมครับเป็นนพนนท์นะฮะที่ล็อกหลบณัฐพรพันฤทธิ์แล้วก็ตวัดมาให้มาเล็กยาวาหามนะฮะชาร์จจ่อๆเข้าไปไม่มีเหลือครับ แต่ว่าทีมเมืองทองของเรานะฮะก็ใช้เวลาไม่นานในการทวงตีเสมอครับนี่ฮะธีรศิลป์แดงดาหลุดไปนะครับก่อนจะล็อกหลบมาแล้วก็ไหลคืนให้โรบบี้ฟอลเลอร์ยิงง่ายๆครับด้วยซ้ายครับแหมเหมือนจะเสียหลักนิดๆนะฮะแต่ก็เป็นสกอร์สำหรับร็อบบี้ฟาวเลอร์ มาดูภาพช้าครับเนี่ยธีรศิลป์แดงดาทำท่าเหมือนจะยิงเองครับ แต่ก็ล็อก ดึงจังหวะแล้วก็ไหลให้ร็อบบี้ฟอลเลอร์วิ่งเข้ามายิงด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดครับเป็นลูกที่3ในสีเสื้อเมืองทองของ ร็อบบี้ฟอลเลอร์ครับ เมืองทองตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเลยละฮะ นี่ครับกองเชียร์ตั้งความหวังกับถ้วยนี้ไว้สูงมากนะครับ ก็ได้ดีใจกันแบบเริงร่าเลยล่ะครับ แต่สงขลาเองก็มีโอกาสได้โต้ตอบทักทายเช่นกันนะครับนี่ กวินต้องเซฟ เมืองทองเองด้วยทีมเวิร์กที่ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะก็มีโอกาสได้จบสกอร์หลายต่อหลายครั้งรวมไปถึงจังหวะนี้ครับครึ่งหลังเป็นดีล่าอาลีครับแม่เปลี่ยนตัวลงมาถูกที่ถูกทางนะฮะขึ้นมาควิดให้ทีมกิเลนผยองของเราขึ้นนำไป2-1ครับ มาดูภาพช้าครับดัสกรทองเหลา เปิดบอลยาวๆมาเข้าหัว อาลีครับแม่ ก็เรียกว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์จริงๆครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับเซนเตอร์แบ็คขวาแกเล่นได้หมดเลยล่ะครับเนี่ยนัดนี้ก็มาทำสกอร์ขึ้นนำให้กับทีมกิเลนผยองของเรานำทีมสงขลา FC ไป2-1ครับ แต่คุณผู้ชมครับกองเชียร์กิเลนผยองได้ดีใจเพียงไม่กี่วินาทีนะฮะ ทีมสงขลานะครับ ก็มาตามตีเสมอได้ 2-2อีกครั้งจากจังหวะนี้ครับ
ช่วงที่9 6 พาดโดยสงขลา พาไปถึงเส้นหลังครับวิทยวัฒน์ยังหลอกอยู่แล้วก็ไหลกลับมายังหาจังหวะยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ 2-2 ได้ประตูเลยภายในนาทีเดียว
<laughs> เป็นควาโดโบบ้านะครับโอ้โหยิงได้เต็มข้อจริงๆฮะ
สุดยอดครับยิงลูกนี้ โอ้โห
เนี่ยลูกนี้ก็ต้องชมกรกฎวิริยะอุดมสิริด้วยนะครับเนี่ยเขาไปถึงสุดเส้นหลังไปไม่ได้ก็ไหลคืนง่ายๆมาให้ควาโดโบบ้านะฮะกดเต็มข้อฮะหนีมือกวินเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสวยงามครับ สงขลา FC ตามมาตีเสมอ2-2อย่างทันควันเช่นกัน ฟุตบอลน็อกเอาท์ไม่มีอะไรง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม แม่ต่อให้ทีมอยู่ต่างดิวิชั่นกันแต่เมื่อถึงเวลาเล่นจริงๆฮะฟุตบอลมันนัดเดียวครับรู้ผลแล้วก็ ทีมสงขลานะครับเขาเป็นทีมท้องถิ่นนะฮะ เขาก็จะมีพลังจากแรงเชียร์ที่ ส่งมาถึงนักเตะนะฮะเนี่ยเล่นได้อย่างสูสีกับทีมเมืองทองมากๆเลยล่ะครับแต่สกอร์ทองเหลามีโอกาสได้ลุ้นฟรีคิกครับแหมโยนมากึ่งยิงกึ่งผ่านไม่ถึงใครเลยนะฮะ แล้วเมืองทองมีโอกาส ได้ประตู 3-2 จากลีลาอาลีครับยิงชนเสา <laughs> ต่ำกว่านี้นิดหนึ่งเป็นประตูแน่นอนครับณัฐพร พันฤทธิ์โยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับแหม แล้วก็เป็นนฤพลอารมณ์สวะครับ ยิงเบียดเสาออกไปเมืองทองพยายามนะครับพยายามจะเอาชนะในเกมให้ได้นะครับ แต่จนแล้วจนรอด90นาทีก็เสมอกัน 2-2 ก็ต้อง ต่อเวลาถึง120นาทีเนี่ยจังหวะนี้อานนท์สังสรรค์น้อยได้ขวิดนะฮะ แต่ลูกก็ออกเส้นหลังไป ต้องดวลกันด้วยลูกที่จุดโทษนะครับ ซึ่งทีมสงขลาเป็นคนยิงก่อนครับชัยรัตน์มัสสิริกัปตันทีม
เรียบร้อยครับยิงไปขวามือของกวิน
ยิงไม่พลาดฮะ
ยิงไม่ห่างตัวมากนะครับแต่ว่ากวินปัดไม่ถึง
ชัยรัตน์เล่นดีทั้งเกมด้วยครับเกมนี้ ทางฝั่งเมืองทองเป็นดัสกรทองเหลาครับวิ่งมาแปง่ายๆเข้าไปเสมอ1-1แล้วล่ะครับ และทางสงขลาคนที่2เป็นวรเวชจันอุทัยนะฮะกวินพยายามจะสายเพื่อรบกวนสมาธิในการยิงนะฮะ มาดูครับจะเซฟได้หรือไม่ฮะ กวินดักทางถูกนะครับมาแต่ลูกของวรเวช
เลือกบิ๊กเนมยิงทางนั้นเลยครับเมืองทอง
ยิงดี คนที่2ของเมืองทองณัฐพรพันฤทธิ์ครับแหม
ง่ายๆครับ ณัฐพรยิง
แปลแบบเหนือชั้นครับ
เน้นเลยครับ
ตามที่เสมอ 2-2 ครับ คนที่3วิทยวัฒน์เอี่ยมรำนะครับโอ้โหยิงไปให้กวินเซฟฮะแม่แกถอยหลังไม่ไกลนะครับ เอาละครับเมืองทองได้เปรียบนะฮะ คนที่3ของเมืองทองเป็นนฤพลอารมณ์สวะครับยิงดีมากครับเมืองทองขึ้นนำแล้วล่ะครับ3-2ในการดวลลูกที่จุดโทษ คนที่4นพนนท์นะครับ จะเข้าไหมเอ่ยกวินไปคนละทางฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเมืองทองได้เปรียบอยู่ฮะเป็นดาโนเซกานะครับคนที่4ของเมืองทองโอ้โหแปรเบียดเสาเข้าไป แหม ยิงสวยครับจังหวะนี้ เมืองทองนำ4-3ครับ คนสุดท้ายของสงขลา FC ถ้ายิงไม่เข้าเมืองทองชนะเลยนะครับ คนที่ยิงเป็นเซดูซานินะฮะกดดันทีเดียวจังหวะนี้ เอ้าแล้วก็ยิงข้ามคานออกไปครับแม่เมืองทองก็เอาชนะทีม สงขลาไปได้ในการดวลลูกที่จุดโทษนะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมบุรีรัมย์ PEA นะฮะ ก็ต้องประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์เมืองทองของเราทุกคนนะครับวันที่ 11 มกราคมนี้นะฮะอย่าลืมให้กำลังใจขุนพลเกลมหยอกของเรานะครับมาพิสูจน์ ให้เห็นนะครับว่ากองเชียร์ ที่มาจากใจจริงๆนะครับ มันสามารถที่จะช่วยนักเตะ support นักเตะได้มากแค่ไหนนะครับแล้วก็สโมสรอื่นๆด้วยนะฮะเชิญชวนนะครับเชียร์เมืองทองกันเยอะๆนะครับ วันพรุ่งนี้เจอกันครับ